สวัสดีครับวันนี้ก็มาตามล่าหาปลาช่อนกันนะทางทางเข้าก็จะลกๆหน่อยนะทางเข้า อู้ใช่ใช่แน่ไหมหมายนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ วันนี้ก็ ลุยๆไปก่อนนะครับเนี่ยเราก็จะมาหาตกตามเนี่ยร่องเนี่ยนะครับแต่ว่ามันตีปลอมไม่ได้นะเหยื่อที่ใช้ก็ผมจะเอาใช้เป็นตับไก่นะหมายนี้เป็นเป็นหมายปิดนะหมายปิด เดี๋ยวก็หาเข้าไปหาร่องหารูกันนะ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่ามีแน่นอน โอเคครับเพื่อนๆของนี่แหละนะครับเป็นของเล็กๆแต่ว่าน้ำก็อยู่นานแล้วก็มีแต่กิ่งไม้นะตอนที่เขาตัดไม้นะถม ของเยอะอันนี้คันหมาป่านะครับเก้าฟุตกับลอกหมาป่านะเหยื่อที่ใช้วันนี้นะผมจะใช้ตับไก่นะเพื่อนๆ ตับไก่ขาวๆเลยแหละเกี่ยวพออยู่แหละเพื่อนๆ แล้วเรา มีอุปกรณ์เสริมก็คือเลือด มีฟองเข้ามานะครับเหมือนมีอาการ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาช่อนนะหรือว่าเต่า น่าจะเป็นปลาปลาเล็ก ปลาหมอหรืออะไรเงี้ยครับ ทุ่นหายครับคันนี้ ไม่มี ติดใบมะพร้าว ลากมาข้างล่าง โอ้โห เห็นจมลงไป เป็นเตาครับผม โอ้ เป็นไงเพื่อนๆ เมื่อกี้ลากๆเลยน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละครับ ดีนะไม่กินลึกนะ เดี๋ยวเอาให้นะ ก็ได้เต่าน้อยนะ ไม่มีเหว ไป ตอนนี้ก็ย้ายหมายนะครับผมปลาช่อนไม่ได้ตัวเลยเหยื่อสดก็อดตายแน่นอนมีแต่ตัวตัวเงินตัวทองนะครับกวนแล้วก็มีเต่านะมากวนเยอะปลาหมอนะครับมีตกไอ้บ่อนี้ด้วยนะ ใช้ลำไปด้วยนะครับแล้วก็เหยื่อสดไปด้วย ลองดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ บ่อนี้เราก็เคยได้ตัวแล้วนะเป็นปลายี่สกนะ ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ก็มาลองดูครับวันนี้ว่าจะมีตัวไหม อะไรครับ เข้าต่ออู้ โอ้โหช่อนยักษ์ครับ ชะโด โอ้ยโด อีโดครับอีโด อย่าขาด อย่าขาดนะ อย่าขาด อย่าขาดนะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห ไอโดครับ จ้า ตัวแรกของเรานะครับตัวแรกในชีวิตเลยครับเนี่ย ไอโดไซนี้ โอ้โห มาไงครับไอโด โอ้โหถึงว่าปลาอาจจะหายไปเยอะแล้วเนี่ย อาจจะได้ลุยสวนไอโดนะครับไม่รู้อร่อยเปล่า เกือบโล แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ผอมไปนิดนึง สุดยอดครับ นี่ครับผลงานของเรา โอ้โห โดเนี่ย เพื่อน ไอโดเนี่ยใจสองมาก ใครได้ตัวมันขึ้นมา ตายไม่รอด นวลจันทร์วันนี้ก็โอเคนะได้ลาบเลยพอดีได้ลาบช่วย ไอโดนี่เดี๋ยวเราก็ ทำลุยสวนนะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่แหละครับผลงานของเรานะครับโอ้โห
ไอโดนี่ใจเสาะตาย
เอาชะโดตาย
เออมันตายใจเสาะ นี่แหละ
โอ้ย
ตายเร็ว
ตายเร็วหน่อย
เออ
เออเพราะเราก็ไม่เคยได้เหมือนกันเนาะ <laughs> นี่
เขาบอกว่าชะโดมันขังไม่ได้ตายเร็ว
เออเนาะ
อืม
เดี๋ยวนวลจันทร์เรา
นวลจันทร์ครับก็พอได้ลาบอยู่
โอ้ยชะโดแช่แข็งเลย
ผลงาน